สวัสดีจุงกาไม่เอาบองปะโอนกรุบกรุบ Tanpria มาแล้วขณะนี้มารับเอกสารที่ ประชาอุทิศ 17นะครับ ประชาอุทิศนั้นจะอยู่ที่ ดอนเมืองครับผม ดอนเมืองเขตดอนเมือง ประชาอุทิศ 17 นั่นเองครับผม บริษัทนั้นจะอยู่ในหมู่บ้านครับผม งานนี้งานสบายครับผม สบายยังไง งานส่งเอกสารเป็นงานเบาครับ ขอให้เราวิ่งไปก็วิ่งมา ให้ถึงเป้าหมายก็โอเคแล้วครับ นั่นคืองานเบาครับผม โอ้โห พี่น้อง สวยงามมากเลย สีเหลืองอร่ามเลยครับเพื่อนๆ สีเหลืองอร่ามกันเลยทีเดียวพี่น้อง โอ้โหนี่คือ ต้นกระดิ่งทองครับผม สีออกทองทอง
วอนไทย
ต้นกระดิ่งทอง
ลูกตั้งใจมา
งานเบาผมเนี่ย
องค์พ่อปู่
ส่งเอกสารครับผม
ริจินคำชู
เดี๋ยวผมไปส่งเอกสารก่อนนะครับ
ลูกอยู่สู้กับ
ชิวๆอยู่ที่ ไปส่งที่แถวหลักสี่ครับผมไปส่งแจ้งวัฒนะซอย 10
แสงสว่างได้ปู่นำพา
เป็นเอกสารครับ ถ้าใครเจองานหนักเป็นกล่องใหญ่เบิ่มเทิมเลยทีเดียวอันนี้งานเบาเอกสาร ถือว่าสบายสบายถือว่าโชคดีของเรา เข้ากระเป๋าไปเลยครับผม นี่คืองานเบา <coughs> ถ้างานหนักนะมันจะเป็นกล่องอะไรไม่รู้เป็นกล่องกระดาษที่ใหญ่ๆ ที่ไม่สามารถที่จะใส่ในกระเป๋านี้ได้ เพราะฉะนั้น บางครั้งเขาต้องเอาของเชิญในกระเป๋าต้อง กล่องนั้นต้องแข็งแรง กล่องต้องแข็งแรง
ด้วยบาร
กล่องนี้ต้องแข็งแรงบางครั้งต้องมีโครงดีๆบางครั้งของหนัก
ริจิต
บางครั้งถ้าใหญ่มากเขาต้องเอากล่องตัวนี้
มวลมาร
เทินของขึ้นอีกทีหนึ่ง
กราบปู่
มาอยู่บนของนั้นมันจะได้
ขอบ
เพราะว่ากล่องนั้นเบา
องค์ปู่น
ไอ้ของหนักไม่สามารถที่จะวางทับตัวนี้ได้เนาะ ถ้าทับตัวนี้ได้
ำอิมินา
มันจะแบน
เรนะ
ฉะนั้นเขาเลยต้องเอากล่องตัวนี้
มหาลาภัง
ทับเอาไว้บน
ประสิทธิเม
ไอ้กล่องกระดาษ
นะมะนา
ที่มีของหนัก
อิริยะเมตโยโพธิสัตโต
อีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะวิ่งระยะไกลๆบางครั้ง
ทายะ
นั่นคืองานหนักพี่น้อง อันนี้งานเบางานเบาเราสามารถเอาของใส่ ในกล่องได้ ฉะนั้นแล้วแต่ใครจะโชคดีหรือโช
วอนไทย
คดีดีเนาะ
เท วาลูกตั้ง
ฉะนั้นเราก็ไปส่งของกันดีกว่าครับผมไปกันเลยไป
ปู่ปาริจินคำชูให้ลูกรู้สู้
Let's go.
ปัญหา หนทางก้าว
ออกทางนี้ดีกว่าครับพี่น้อง แต่แทนแต่แทนแต่แทน เขาเรียกว่าเป็นบ้านทาวน์โฮมครับแถวนี้ ทาวน์เฮาส์ทาวน์เฮาส์ เนาะ ทาวน์เฮาส์ คำว่าบ้านทาวน์เฮาส์ หรือทาวน์โฮม ทาวน์โฮมก็น่าจะดีกว่าหน่อยนึง ทาวน์เฮาส์ก็ บ้านจะติดกันครับ บ้านก็จะติดกันพี่น้อง ก็ดีได้บ้านทาวน์เฮาส์2ชั้น ถ้า เพิ่มตรงนี้เท่า1 2 3 1 2 3 4โอ้4ชั้นเป็น ที่ตั้งสำหรับบริษัทได้สบายพี่น้อง โอเคมากเลยพี่น้อง รัตนวลัย ดอนเมือง อันที่เราไปรับเนี่ยเป็นหมู่บ้านรัตนวลัยดอนเมือง เมื่อกี้นี่ผมวิ่งมาจากโน้นเมื่อสักครู่ ผมวิ่งมาจากหลักสี่เลยทีเดียว แล้วมารับของอยู่ที่นี่ แสดงว่าผู้เรียกนั้นอยู่แถวหลักสี่ เพราะว่าผมอยู่ใกล้ มันเลย ผมสามารถกดงานได้ วันนี้ก็อึมครึมอีกแล้วพี่น้องแดดไม่มี โอ้โห กำลังมุ่งหน้าไปทางเขตหลักสี่แจ้งวัฒนะ10นั่นเอง ตอนนี้ที่อยู่ที่ประชาอุทิศ19ประชาอุทิศ19ดอนเมือง ใกล้ๆกับ ตลาดโกสุมนั่นเองพี่น้อง เลี้ยวซ้ายครับถ้าตรงไปก็จะเป็นตลาดโกสุม เอ๊บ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  ตอนนี้อยู่บนถนนโกสุมรวมใจนะครับ ท่านแปมาแล้ว
วอนไทยเท
สักครู่นะครับเมื่อยมือครับ
วาลูกตั้งใจมา
มันไม่ไหวจริงๆเนาะ
กราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิต
โอเคนะครับ
คำชูให้
บ้านหลังนี้สวยจังเลยพี่น้อง้
ลูกอยู่ สู กับปัญหา
เดี๋ยว ไปต่ออีกข้างหน้าครับเมื่อยมือก่อนตอนนี้
บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะ ปาริจิตนคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างมีปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาเพราะแรงศรัทธาลูกจึงมาหา
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาส่งเอกสารถึงที่แล้วส่งเอกสารเรียบร้อยครับ
ปู่
บริษัทอิมเมจครับ โซลูชั่น
ปู่จ๋าลูกมา
แจ้งว่าส่งเอกสารเรียบร้อยครับผม นี่
หมู่มารผจญ
สุดยอดเป็นบริษัทครับตอนนี้
ด้วยบารมี
บริษัท Image Solution
องค์ปู่ปาริจิต
บริษัท ผมต้องพูดแบบรัวๆหน่อย
พิชิตมวลมาร
มันจะได้เขาจะได้ไม่จำได้พี่น้อง
กราบปู่
อย่าไปพูดชัดเจนมันชื่อบริษัทเขา
ขอบารมี
Image Solution โอ้เอวหน้า 9-1-9 ตึกนี้ที่มองเห็นนะเป็น
องค์ปู่นำพา
ลุมพินีวิวพี่น้อง ลุมพินีวิวแจ้งวัฒนะ10นั่นเองพี่น้อง ส่งเอกสารเรียบร้อยขอขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม